ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม เราลืมเปิดแฟลช ไปลุยกันหลังจากที่เฮาพักมา 2-3 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะมีหยังดีๆ ให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้องผม ไป ก่อนสิแจ้ง ไปลุยกัน ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม ออกท่งพี่น้อง ต้องมีแนวได้มื้อนี้ หรือว่าซั่นก็ต้องเป็นนกพิราบพี่น้อง ไปลุยกันเลย บ่าวมีสิใส่สูตรอ้อยไว้นำเลยพี่น้อง วัดเฮาจั่งมา หน้าวัดเฮาจั่งมาพี่น้อง โอ้ย มีน้ำ คันมีน้ำก็เจาะไอ้แจเฮาย่างไหมพี่น้อง บ่าวมีใส่วิธี เอาเข้ามาอ้อยนำเลย เดี๋ยวสิพาไปยิงของเขาเก่าพี่น้อง เบิ่งว่าสิได้ผลบ่ หนูอยู่ท่ง ตัวใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ที่ว่าบ่ได้จักเทื่อนั่นล่ะ คันได้ตัวนี้ก็คือจบ นี่มันย้ายจากหม่องนี้ไป นี่ มันย้ายจากหม่องนี้ไป ขวดมูลเอเล่อยู่นี่ นี่แหละครับ หนูย้ายจากนี่ไป เฮานำเลยบาด น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมเบิดเลย โอ้ น้ำท่วมพี่น้องผม น้ำท่วม เอา แต่อย่างน้อยก็ได้อ้อยอยู่ดอก ขาผักแตง น้ำท่วมเบิดเลย นี่พี่น้อง อ้อยไว้ เขาอ้อยไว้ สิอ้อยใส่อีกจั่งสิได้ อ้อยได้กองเดียวนี่แหละครับ หนัก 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 เห็ดปวกบ่พี่น้อง ได้เห็ดปวกดอกหนึ่ง เห็ดฮอกก็เกิดดอกแรกของปีนี่พี่น้องนี่ ดอกแรกของปีเห็ดปวกหีเขี้ยวเกิดเสยเลยพี่น้อง นี่ ปวกเกิดเสย หมู่นี่ มันบ่เห็ดปวกหีเขี้ยวดิ มันเป็นเห็ดนี่ โอ้ นี่ก็แม่น เห็ด เดี๋ยวจะมาเบิ่งกลางเว็น โอ้ย น้ำหลายปานนี้ตัวนี้ บ่าวมีบ่ฮู้เด้ว ตกกลางคืนเว้ย พ้อของดีแล้วพี่น้อง พ้อของดีแล้ว เบิ่งว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อย เดี๋ยวบ่าวมีจัด ได้ตัวนี้บ่เอาหนูเลยพี่น้องผม ได้ตัวนี้บ่เอาหนูเลย ถ้าเบิ่งว่ามันเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ ต่อหน้าพี่น้องละ ปิงแฮงหลาย โอ้ย พี่น้องผมบอกแล้ว กระโพกบั้งนี่มันโคตรแม่นพี่น้อง กระโพกบั้งนี่มันโคตรแม่น บอกแล้ว มีฮอดปิง ปิงกระจับนั่น หงายเจิบเบิบ หงายเจิบเบิบพี่น้องผม บ่าวมีว่าแล้วหน่วยตาแนวนี้มันเป็นหยังไปบ่ได้ นี่แหละครับ หากินเนาะพี่น้องเนาะ ได้หยังเอานั่น มันต้องมีแนวได้สำหรับบ่าวมี <laughs> กูนายปิงเด้ ปิงหลายพี่น้อง ไปจับนำกบ บ่ต้องเดือยหนีไปไส อยู่ในนี้ละ เอ้ย ไต่หนีไปไส ห้อมไต่หนี มันต้องบ่พลาด เอามาพี้ก่อน นี่พี่น้องผม นี่ มันต้องได้ตั๊วพี่น้อง มาเห็นหน่วยตาบ่ได้ ใส่ละปิง นี่ปิงพี่น้อง ปิงอยู่กบพี่น้องผม เบิ่งมันสิไต่นี่เด้อบาด ฉลาดแท้เด้เพิ่นนี่ ไปพี่น้องผม เข้ากองเข้าต่อเฮา หมานแล้ว บอกแล้วว่าเล่นกับไผบ่เล่น เล่นกับบ่าวมี หนูมันบ่อยู่แล้ว มันยิงไป ว่าสิไปกองเข้าหั่น แต่ว่านี่แหละครับ ได้หยังเฮาต้องเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่น ก่อนสิเกี่ยงสิมาเบิ่งกับเหล็ก สิหางนกพิราบให้เบิ่งเป็นขวัญตาอีกเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่บ่กอไผ่ บ่นอนขาวลาดฟาดอยู่บ่พี่น้อง ปลาไหลโขกเฮา เดี๋ยวนกพิราบก็มาบริเวณนี้พี่น้อง นี่มีน้ำมีใดนี่ เดี๋ยวบ่าวมีสิดักไว้ ดักไว้ข้างๆนี่ ให้มันมากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอามัน ครับผม นี่แหละ สิกับดักไว้หม่องนี้ ไปพี่น้อง เบิ่งกับดักกับบ่วง หางไว้ต้องยาม บ่ยามบ่ได้ มือนั่นขาด โอ้โห นกเจ้า ไปแล้ว เห็นบ่พุ้น นกเจ้าพี่น้อง สองตัวบินลง เดี๋ยว เบิ่งหม่องมันบินลงก่อนพี่น้อง เป็นตาออกไปยิงได้บ่ โอ้ นกเจ้าเขาห้ามยิง โอ้ย มันขวดหูแต่เลยตวนพี่น้อง เปียกปานใดมันก็อยู่ มันมีเขานี่แล้ว เห็นบ่หูนี่ นี่ เปียกปานใดมันก็ขวดพี่น้อง แต่เลยตวน บ่ยอมติดบ่วง เป็นหยัง เดี๋ยว ตัวนี้อยู่ไส ขวดออกไปจังซี่ นี่ขวด เป็นตาย้านตาย้าน อ่ะ ให้เบิ่งขวด ส่วนอันนี้อยู่นี่ มันก็กินอยู่ มันกินทางข้าง หนูตัวนี้เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญขนาดแท้ ว่ามีสิหางใส่ บ่วงหลังนี้มันผ่านบ่ บ่แล่น ในเมื่อบ่แล่น ใส่ผีเลย นี่พี่น้อง นี่แหละ แต่ว่ามันฮู้ว่ามีบ่วงนี่แหละ ก็ประเด็นสำคัญ อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ ผู้ใดเอาของบ่าวมีไปใส่อีก นี่ครับ กับเหล็ก กับเหล็ก กับเหล็กยังอยู่ดีไป มันจะห้อยนกพิราบเชียร์ตัวนี้ไง เต็มเลย ไปพี่น้อง ไป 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 คนสิว่าบ่ดี ไปดึกนกพิราบอีหลีนั่นแหละบาดนี้ บ้วยเว้าก็มาโลดเด้พี่น้อง นกพิราบก็ได้ นั่น นั่น เต็มอยู่นะ เต็มไฮ่นาอยู่ พูน พูน ต่อไปเป็นภาพที่โหดร้ายเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ใจก็บ่ต้องเบิ่งพี่น้อง ตัดเคิ่งซะเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเคิ่งซะเลย ปั๊บ ออกบ่ บ่ขาดเว้ย ขาดแล้วพี่น้องผม บ่ยอมออกอีก ออกแล้ว ออกแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะ ไป เอากบเมียเฮา โอ้ย กระต่ายบ่ กระต่ายป่าบ่พี่น้อง ดึกเอาซะเป็นหยังเนาะ ขอนกอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขอนกอีกตัวหนึ่งพี่น้องผม ไปจวดเฮา ไปแล้วพี่น้อง บ่ถ่าบ่าวมีเลย <coughs> สงสัยสิไปถืกกับเหล็กอยู่พุ้นละ เอาครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม นกพิราบไปเลย เห็นบ่าวมี ย่านเลยบุนี่ ครับผม ได้กบเอฟตัวหนึ่ง ได้ปิงตัวหนึ่ง แต่ว่าหมายอยู่พุ้นนี่มันท่วม น้ำท่วม แต่ว่าบ่าวมีถิ่มไว้อยู่กองหนึ่ง หนูมันบ่หนีแน่นอน บ่าวมีมั่นใจบ่หนีแน่นอน มันมีคูสูง ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ คือบ่ไปอยู่ในป่า